ได้แนวขูดบักฮุงมาใหม่จ้ะ มาทดลองว่าเฮ็ดจั่งใดอันนี้มีดก็เตรียมไว้อยู่ดอก เพื่อมันบ่สำเร็จจะได้เอามีดย่ำ มาทดลองเบิ่งเด้อจ้ะ ว่ามันจะปอกได้บ่เขาบอกว่าอันนี้ปอกว่าซั่น อันนี้มันปอกบ่ข้อยจะทดลองเบิ่งเด้ออันเงื่งๆอุ้ยตาย อันนี้ดีมากเลย เดี๋ยวนะ โอ้โห คลิกเลย ใส่อันเทิงเด้อ อันอันนี้ค่อยใส่ใส่ข้างเทิงค่อยจะใส่ลำดับลงร่องลงมาอีกเด้อว่ามันจะเป็นจั่งใดข้อยจะทดลองใบมีดเบิ่ง ลำดับรองลงมามันก็จะเป็นแปลกๆจั่งใดว่ามันบ่เข้าท่ออันเทิงจ้ะ ขอใส่อันเทิงก็แล้วกันเด้ออันอันเทิงมันเนียนดี ว้า คลิกเลย ปอกง่ายจ้ะ ครั้งแรกครั้งแรกเดี๋ยวทดลองใส่ เฮ้ย เบาๆนะ ไม่ลงมือแรงถ้าลงมือแรงมันก็จะลึกเข้าไปลึกจ้ะ โหสุดยอด ในในแนวปอกบักฮุงมาใหม่ปกติเป็นชอบคนชอบ กินบักฮุงจ้ะแต่ว่าขี้คร้านฝานเปลือกมัน แต่ว่าอันนี้มัน เข้ามากเลยจ้ะ ซื้อมาใหม่ในตลาด <laughs> ก็เลยมาทดลองเบิ่ง อุ้ยมันเนียนเนียนจ้ะมันกลิกเลยอ่ะ มันเฮ็ดง่ายเบิ่งเบิ่งเบิ่ง ขนาดข่อยบ่บ่เคยใส่ดินี่ข่อยมาทดลองปอกเบิ่ง ต้องเอาใส่ลำดับข้างเทิงจ้ะแต่ว่ารองลงมามันจะบ่ค่อยเข้าถ้าเอารองลงมาอันนี้ต้องสำหรับปอกเลยข้างเทิงมันนี่ ถ้าข้างเทิงเทิงเลยเนี่ยจ้ะ โหสุดยอด สำหรับคนชอบกินตำบักหุ่งเนาะ อันแบบนี้สบายมากเลยจ้ะ โอ้ยเฮ็ดให้ขยันปอก มันรู้สึกว่าชิลๆสบายๆแหมจ้ะ บ่ซีเรียส ปอกง่ายง่าย โอ้ยจั่งแม่นสบาย สำหรับพวกเขาเจ้าที่เป็นแม่ค้าเนาะ เขาเจ้าจะก็เฮ็ดสบาย อืมสบายแท้ ได้ของมาใหม่จ้า ได้แนวปอกบักหุ่งมาใหม่ ตื่นเต้น อันนี้ก็จะใส่ตรงหัวจุกมันนี่ก็จะจะใส่มีดปาด เออดีอะ เดี๋ยวให้ไปล้างยางมันกันเด้อเดี๋ยวมาฝานซอยเป็นซอยชิ้น พอไปล้างมาแล้วจ้ะ มาลองหาใส่แนวขูดเบิง สั่นต่อมามันคือแนวขูด มาขูดเบิงว่ามันจะขูดเป็นจั่งใดเด้อจ้ะ ข้อยก็บ่ค่อยถนัดดอกจ้ะ ขูดแล้วเส้นมันจะเป็นจั่งซี้จ้ะเส้นเป็นน้อยๆจั่งซี้ ผู้ใดชอบเส้นน้อยๆบ่ ข้อยว่าเวลาขูดมันก็จะบ่ บ่ค่อยเข้าปานใดจ้ะ หนูข้อยเฮ็ดบ่เป็นก็บ่รู้ ต้องลงแรงสิสักนิดนึงเนาะ ต้องกดๆแหน่ มันก็จะเป็นเส้นจั่งซี้ อืมมันก็ง่ายอยู่จ้ะ แต่ว่าเราเราต้องลงแรงแล้วก็เฉียงๆจักหน่อยต้องรู้จักจังหวะมันเดะ ทดลองทดลองในแนวขูดบักหุ่งมาใหม่ตื่นเต้น ตอนปอกปอกง่ายง่ายตอนขูดนี่ล่ะจ้ะ ตอนขูดมันจะเป็นจั่งซี้ มันก็ดีอยู่จ้ะมันบ่ต้องเสียเวลาสับเจาะเจาะเจาะเนาะ กดลงไปเฮ็ดให้มันเฉียงมือมือจักหน่อยเนาะแล้วก็ลากมา มันก็จะขูดบักหุ่งให้เราแล้ว มันก็ง่ายเดะข้อยว่า มันเป็นเส้นสวยดี สำหรับคนชอบตำบักหุ่งเนาะ แล้วก็ขี้คร้านสับจั่งซี้นะ แต่ว่าข้อยว่าขั้นตอนในการปอกมันปอกง่าย มันปอกปอกง่ายกิ๊กเลยข้อยว่า แต่ว่าการขูดนี่มันก็เป็นเส้นน้อยๆสวย เป็นเส้นน้อยๆสวยงาม ตำเป็นดันเนื้อปลาร้าเข้าดีจ้ะ คุณเพื่อนๆเห็นแล้วคุณเพื่อนๆจะให้คะแนนมันเท่าไหร่คะเครื่องนี้ แต่ว่าอันเก่าข่อยมีอยู่อันเก่ามันเป็นลักษณะจั่งซี้จ้ะไว้ถ้าขูด ข่อยว่าอันเก่ามันก็จะง่ายกว่ากัน นี่จ้ะ อันเก่าเนื้อมันจะเป็นจั่งซี้อันเก่าของมันเนื้อจะเป็นอ่อนๆนิ่มๆอันนี้ก็จะเป็นจั่งซี้แข็งๆนี่อันเก่าข่อย อันนี้ข่อยใส่มาหลายปีแล้วจ้ะจนข่อยลืมแล้วว่าข่อยซื้อมาแต่ปีใด <laughs> อันนี้อีกแบบหนึ่ง อันนี้ข่อยก็จะถนัดแบบนี้เพราะว่าข่อยซื้อมาจนนะ ห้าหกเจ็ดปีแล้วจ้ะ แบบนี้มันก็จะทน อีกสเต็ปหนึ่ง สำหรับขูดนะเพราะว่าข่อยขูดมาโดนแล้ว อันนี้มันก็จะเป็นยาวอ่อนๆสวยสไตล์อีกสไตล์หนึ่งแต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นสวยๆเรียวๆ แล้วแต่คนมักละเนาะ แต่ว่าสรุปแล้วก็ออกมางามคือกันจ้า มื้อนี้ขูดบักกอไว้จ้ะไว้ถ้าตำแลงๆ ขูดใส่กล่องแล้วก็บ่ได้ตำหมดดอกจ้ะเพราะว่ากินบ่หมด ทยอยแบ่งมาตำทีละนิด คนชอบเฮ็ดแนวกินเนาะ ขูดไว้มันก็ง่ายเดะจ้ะเวลาอยากกินยามใดก็ตำได้เลยบ่ต้องเสียเวลา ส่วนตัวข้อยข้อยใช้แต่อันนี้เป็นสิบปีกว่าปีแล้วเนาะข้อยก็จะถนัดเวลาขูด ใช้อันนี้ขูดก็ยังสบายคือเก่าอยู่ แต่ว่าอันนี้ข้อยบ่ข้อยบ่ได้ถนัดคุ้นกับมันแต่ว่าการปอกน่ะใช้อันนี้ปอกมันดีข้อยว่า แต่ว่าเวลาขูดข้อยก็จะใช้ของเก่าดีกว่าเพราะว่าข้อยถนัดแบบนี้ มันง่ายดี เพราะว่าใช้มาโดนมันก็คุ้นมันก็ถนัดเนาะ แต่ว่าอันนี้ยังบ่นั่นน่ะต้องใช้ดู๋ๆจ้ะ แต่ว่ามันจะคมกว่ากันมันจะเข้ากว่ากันเพราะว่ามันเป็นของใหม่อยู่ เวลาเราขูดมันก็จะ ชึบชึบชึบ เบาวิงเลยออกง่ายจ้ะ อันอันเก่ามันก็บ่ค่อยคมเพราะว่ามันใส่มาโดนแล้วมันก็จะใส่แรงกดแหน่ แต่ว่า มันจะเบามันก็จะดึงปื๊ดปื๊ดปื๊ดไปเลยจ้ะง่ายดี เฮ้ยเลย ได้แนวขูดบักหุ่งใหม่ละทีนี้ข้อย คนยังชอบตำบักหุ่งอยู่แล้วยังไปตำหลายกว่าเก่าเด้อทีนี้ <laughs> มัก มักส้มตำอยู่แล้ว ยังได้แนวขูดจั่งซี้มา ข้อยยังจะจัดตำดู๋กว่าเก่าเด้อนี่ <laughs> มันสะดวกสบายไหมจ๊ะ เส้นมันก็งามงามเบิ่งแหน่ สุดยอดเลย แนวขูดบักหุ่งใหม่ข้อย ชอบชอบ ผ่านค่ะ